กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Rampage วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้เนี่ยเรื่องราวใน Rampage ก็จะมีเรื่องราวของ Swerve Strickland ครับกับ The Acclaim ที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีเรื่องบาดหมางกันอยู่พอสมควรนะครับเนื่องจาก Swerve Strickland เนี่ยมีลูกเล่นลูกไม้อะไรที่ทำให้รำคาญใจและ The Acclaim เองก็เป็น aew World Tag Team Champion อยู่นะครับผมเรื่องต่อมาก็จะเป็นการพูดครั้งแรกของ Ethan Page นะครับหลังจากที่ The Firm เนี่ยได้ทำการหักหลัง เอ็ม เจ เอฟ ไปเมื่อ Dynamite ที่ผ่านมา แล้ววันนี้ครับจะมีการชิงแชมป์ ที เอ็น ที Champion ระหว่าง Wardlow ครับกับ Matt Taven จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเริ่มมาด้วยคู่แรก Jon Moxley ครับเจอกับ Matt Menard ตัวแมตช์โอเคนะครับไม่แย่แต่ว่าก็ไม่ได้สนุกเท่าไหร่คือมันดูธรรมดามากไปอ่ะมันไม่ได้มีช็อตอะไรให้ตื่นเต้นไม่ได้มีอะไรให้ว้าวเลยการต่อสู้การทำอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำไปงั้นๆไม่ได้หวังผลชนะนะครับมันก็เลยไม่ได้ทำให้เรารู้สึกถึงการต่อสู้ที่ดุเดือดไม่ทำให้เราได้สัมผัสถึงความอยากเอาชนะหรืออะไรพวกนั้นเลยตัวแมตช์ก็เลยออกมาค่อนข้างน่าเบื่อนะครับตอนจบเนี่ยจอห์นม็อกซ์ลีย์ใส่ rear naked choke เอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์นะครับสต็อกลี่ฮาทเวย์เนี่ยเปิดตัวออกมาสต็อกลี่บอกว่าจอห์นฉันรู้ว่านายโมโหที่พวกฉันเนี่ยลอบทำร้ายนายเมื่อไดนาไมต์ที่ผ่านมาแต่นายทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก แต่ถ้านายอยากจะสู้กับพวกเราเอาอย่างนี้ก็แล้วกันสัปดาห์หน้านายจะได้เจอกับลีโมริอาตี้ถ้านายอยากรู้ว่าเขาทำอะไรได้เนี่ยเขาจะกระทืบนายจนนายจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่านายเป็นใคร จอห์นม็อกซ์ลีย์บอกว่า นายเป็นคนที่มีความสามารถดีนะโมริอาตี้แต่การที่นายไปอยู่กับไอ้กรวกนั่นเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นฉันจะสู้กับนายและฉันจะกระทืบนายให้เละ ตัดภาพมาที่เจดคาเกลนะครับเจดคาเกลบอกว่าไนร่าโรสเธอมาขโมยเข็มขัดของฉันไปฉันคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่ไม่มีใครเอาชนะได้ครั้งหน้าที่เราเจอกันฉันจะทำให้เธอรู้ว่าใครคือขาใหญ่ของที่นี่ ตัดภาพมาคู่สองนะครับคีธลีเจอกับเซอร์เพนติโกคีธลี powerbomb ทีเดียวเอาชนะไปได้เลยนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยคีธลีถูกสัมภาษณ์ว่าพวกเขากลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งในแชมป์แท็กทีมแล้วจะได้ชิงใน Full Gear นะครับแต่ว่าก่อนจะพูดอะไรเนี่ย The Acclaimed ก็เปิดตัวออกมา The Acclaimed บอกว่าขอโทษทีที่ขัดจังหวะนะแต่ว่าพวกเรามีปัญหาที่คีธลีจะต้องตอบฉันเนี่ยตามหาบิลลี่กันไม่เจอทั้งโทรหาทั้งส่งข้อความเขาก็ไม่ตอบเพราะฉะนั้นนายบอกมาเลยว่าไอ้สเวิร์ฟอยู่ไหน สเวิร์ฟสติ๊กแลนโผล่มาที่หน้าจอนะครับแล้วบอกว่าหวัดดีทุกคนขอต้อนรับพวกนายให้เจอกับ Daddy Ass ครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเราเสียเข็มขัดแชมป์ก็เพราะนายและตอนนี้เรากำลังจะได้ rematch แต่ฉันจะต้องทำให้แน่ใจก่อนว่านายจะไม่ได้ไปที่นั่นในวันชิงแชมป์สเวิร์ฟสติ๊กแลนตัดนิ้วของบิลลี่กันนะครับก่อนที่ภาพจะตัดไป ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับไทเมโลเจอกับเมดิสันเรนตัวแมตช์ไม่ค่อยดีและไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่นะครับถึงแม้มันจะมีท่าดีๆบ้างแหละแต่ว่าตัวแมตช์เองค่อนข้างที่จะช้ามากๆครับมันเลยทำให้ไม่มีความลุ้นอะไรมากมายนักแถมช่วงท้ายของแมตช์เองเนี่ยก็ไม่ได้มีการบิวท่าไม้ตายให้มันดูดีขึ้นมาเลยทั้งความเร็วทั้งความตื่นเต้นอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้นำไปสู่ตอนจบที่ดีนะครับตอนจบเนี่ยไทเมโลใส่ไท เค โอ กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่อีธานเพจนะครับถูกสัมภาษณ์เรื่องที่พวกเขาเนี่ยหักหลัง เอ็ม เจ เอฟ อีธานเพจบอกว่าพวกเราตัดสินใจว่ากลุ่มของเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไป เอ็ม เจ เอฟ นายทำให้พวกเราจะต้องเปลี่ยนแผนนายทำทุกอย่างเพื่อตัวของนายคนเดียวนายต้องการทำทุกอย่างให้ถูกต้องแต่อย่าลืมสิว่าพวกเราเนี่ยคือคนที่ช่วยให้นายได้เป็นผู้ท้าชิงเราเป็นคนที่จะทำให้นายเนี่ยได้กลายเป็นแชมป์โลกแต่นายกลับเปลี่ยนแผนทุกๆอย่างเพราะงั้นพวกเราก็จะต้องเปลี่ยนของพวกเราด้วยถึงนายจะไม่ชอบก็ตามพวกเราจะกระทืบจอห์นม็อกซ์ลีย์ให้เละและเราจะส่งให้นายเนี่ยเข้าสู่ full gear แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเนี่ยฉันจะเดินเข้าไปท้าทายเพราะว่าฉันเนี่ยได้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ผู้ท้าชิงแล้วเป็นที่เรียบร้อย ฉันจะเดินเข้าไปใน Winter is Coming และออกมาในฐานะของแชมป์โลกฉันจะทำในสิ่งที่ เอ็ม เจ เอฟ ทำไม่ได้นั่นก็คือการเอาชนะจอห์นม็อกซ์ลีย์ ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์ก่อนคู่เอกในการท้าชิงแชมป์ ที เอ็น ที นะครับแมตต์เทเวนเนี่ยบอกว่าฉันจะเล่าให้ฟังในวันที่ฉันเซ็นสัญญาเข้าสู่ Ring of Honor ในวันแรกเนี่ยฉันก็ได้กลายเป็นแชมป์เลยและคืนนี้พวกเรามาที่ aew เป็นครั้งแรกพวกเราก็จะกลายเป็นแชมป์เช่นเดียวกัน วอลโลบอกว่าดูนายมั่นใจน่าดูเลยนะฉันรู้ว่านายคือหน้าใหม่แถวนี้แต่ฉันรู้ว่านายรู้ว่าฉันเป็นใครนายรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรกับผู้คนฉัน powerbomb ผู้คนครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าในทุกๆคืนแล้ววันนี้นายจะได้สัมผัสมันแทนการมองขอต้อนรับสู่โลกของวอร์โล คู่สี่นะครับชิงแชมป์ ที เอ็น ที แชมเปี้ยนวอร์โลเจอแมตต์เทเวนนะครับตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคเลยครับคือวอร์โลเนี่ยโดน nerf ไปพอสมควรเรื่องความแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าการเล่าเรื่องที่ออกมาเนี่ยมันก็ทำได้ไม่น่าเกลียดครับมีการเล่นงานจุดอ่อนอย่างจริงจังทำให้เห็นได้ชัดแล้วก็มีข้อได้เปรียบมากขึ้นระหว่างการปล้ำนะครับรวมทั้งการขึ้นมาปั่นป่วนของเพื่อนตลอดทั้งแมตช์ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับคือทำให้วอร์โลเนี่ยโดนอัดได้บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ดูแย่นะครับแถมขนาดตัวของแมตต์เทเวนเองเนี่ยก็ไม่ได้เล็กไปกว่าวอร์โลสักเท่าไหร่มันก็เลยดูสมเหตุสมผลอยู่ในการต่อสู้ครั้งนี้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับ ตอนจบเนี่ยวอร์โลใส่ power bomb เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับวอร์โลเนี่ยโดน The Kingdom ลุมกระทืบก่อนที่ซามูโจจะเปิดตัวออกมาช่วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย Powerhouse Hobbs แล้วก็ The Embassy เข้ามาลุมกระทืบวอร์โลแล้วก็ซามูโจไปนะครับ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับเหตุการณ์แรก The Firm Lee Moriarty นะครับท้าเจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์ใน Dynamite เหตุการณ์ที่สองนะครับเจคคาเกลเนี่ยจะจัดการไนล่าโรสเหตุการณ์ที่สามนะครับสเวิร์ฟสติ๊กแลนด์เนี่ยลักพาตัวแล้วก็ตัดนิ้วบิลลี่กันออกไปเหตุการณ์ที่สี่นะครับอีธานเพจเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์หาผู้ท้าชิงใน Winter is Coming และเหตุการณ์ที่ห้านะครับ Powerhouse Hobbs The Embassy แล้วก็ The Kingdom เข้ามารุมกระทืบวอร์โลแล้วก็ซามูโจ สรุปแมตช์กันหน่อยนะครับ คู่แรกจอห์นม็อกซ์ลีย์เจอกับแมตต์เมอร์นาดนะครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองครับคีธลีเจอกับเซอร์เพนติโกคีธลีสามารถเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่สามครับไทเมโลเจอกับเมดิสันเรนไทเมโลสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ครับชิงแชมป์ ที เอ็น ที แชมเปี้ยนวอลโลเจอกับแมตต์เทเวนนะครับวอลโลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์ในสัปดาห์นี้ของ Rampage นะครับต้องบอกว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ บางแมตช์คือไม่ได้มีความลุ้นหรือว่าความสนุกเลยนะครับสิ่งที่ไม่ทำให้มันแย่เนี่ยคือท่าต่างๆที่ใส่กัน มันยังดูสมบูรณ์ไม่ผิดพลาดนะครับมันก็เลยกลายเป็นแมตช์ที่โอเคแหละ แต่ว่าไม่ได้มีความสนุกให้เราดูอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับบางแมตช์เนี่ยจบลงแบบไม่มีการบิ้วความสนุกด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นแมตช์ของไทเมโลคือแบบไม่ได้เลยฮะช่วงกลางแมตช์ที่ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าเบื่อ มันเป็นเพราะว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าโฆษณาหรือเปล่าก็เลยไม่ได้ปล้ำจริงจังสักเท่าไหร่ แต่พอหลังจากที่จบโฆษณาลงนะฮะตัวแมตช์ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่เลย แถมตอนจบเนี่ยก็คือค่อนข้างผิดหวังแลกหมัดกัน สองสาม ที แล้วอยู่ดีๆก็ใส่ท่าไม้ตายเอาชนะไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยลีกหญิงของ aew เนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะ แต่ว่าก็จะมีอะไรแบบนี้หลุดออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายพอสมควร ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ คิดว่า The Firm เนี่ยก็คงมาเป็นตัวฆ่าเวลาของจอห์นม็อกซ์ลีย์ไปเรื่อยๆแหละ ด้วยความที่มีสมาชิกหลายคนเนี่ยก็น่าจะเจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์ได้หลายๆสัปดาห์นะครับ รวมทั้งเล่าเรื่องของ เอ็ม เจ เอฟ ควบคู่ไปด้วย ส่วนในด้านของ Swerve Strickland นะครับ คือโอเคแหละ พยายามทำเนื้อเรื่องให้มันฉีกออกไปเลย อย่างการลักพาตัวการตัดนิ้วอะไรเนี่ย คือแบบทำให้มันสุดขั้วไปเลย ก็คือโอเคอยู่นะครับในแง่ของการนำเสนอ มันก็ทำให้เราคิดต่อไปว่าเออ แล้วคีธลีที่ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ ไม่ชอบกลโกงอะไรแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไง จะยอมจับคู่กับสเวิร์ฟแล้วต่อสู้ด้วยกันเหมือนเดิมไหมนะครับ แล้วถ้าต่อสู้กันแบบไม่เต็มใจเนี่ย สุดท้ายคีธลีจะหักหลังสเวิร์ฟสติกแลนด์หรือว่าสเวิร์ฟสติกแลนด์เนี่ยจะหักหลังคีธลีก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันนะครับ แต่ว่าในแง่ของแชมป์แท็กทีมเนี่ย เอ่อผมค่อนข้างที่จะเสียดายที่เขาตัด เอฟ ที อาร์ ออกไปนะครับ รวมทั้งเดอะกันด้วย ด้วยการพัวพันที่มาทำให้ เอฟ ที อาร์ เนี่ยไม่ได้ชิงแชมป์ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นการชิงแชมป์สี่เศร้าเนาะ น่าจะสนุกกว่า แต่กลับกลายเป็นว่าหายไปเลยนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยต้องมาดูกันว่าใน Dynamite จะมีอะไรอัปเดตไหม เพราะว่าการชิงแชมป์แท็กทีมของ Swerve in Our Glory กับ The Acclaim เนี่ยมันจะเกิดขึ้นใน Full Gear แล้วแน่นอนนะครับ และถ้า เอฟ ที อาร์ เนี่ยไม่ได้ชิง จะเอาไปไว้ตรงไหน ในศึกที่ค่อนข้างที่จะเป็นศึกที่ใหญ่มากๆของ aew นะครับ จะเอาไปแปะกับวอร์ดโลเหมือนเดิมไหม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยวอร์ดโลมีแค่สองคนนะครับ คือซามูโจแล้วก็วอร์ดโล ตอนนี้ก็คือโดนลุมกระทืบอย่างหนัก จำนวนของคนเนี่ยมันกลายเป็น สองต่อห้า นะครับ ซึ่งถ้ารวม เอฟ ที อาร์ กับชอนสเปียร์เข้าไป มันก็จะกลายเป็น ห้าต่อห้า พอดี แต่แต่นะครับ มันจะกลายเป็น สอง ศึกใหญ่นะฮะที่มีแท็กทีมที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยเป็นตัวประกอบเฉยๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของดีกรีความเป็นแชมป์นะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของฝีมือของ เอฟ ที อาร์ ด้วย คือ เอฟ ที อาร์ เนี่ยถ้าสามารถปล้ำได้อย่างเต็มที่ มันสามารถทำให้คนดูเนี่ยสนุกกับโชว์ได้อย่างมากแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเอาไปแปะในแมตช์แท็กทีม ห้า คน มันจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่หรือเปล่า เหมือนกับคราวที่แล้วที่ขึ้นปล้ำสามคนนะฮะ เพราะว่า มีวอลโลเพิ่มขึ้นมาอีกคน ตัวแมตช์ก็ค่อนข้างที่จะธรรมดามากๆนะครับ ไม่ได้สร้างความหวือหวา ไม่ได้สนุกสนานขนาดนั้นน่ะ มันก็เลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็เลยรู้สึกว่า เอฟ ที อาร์ ควรจะปล้ำในนามของ เอฟ ที อาร์ สอง คน เพื่อปล้ำแท็กทีมมากกว่า มากกว่าที่จะเอามารวมกันหลายๆคน แล้วก็เอามาปล้ำกันนะครับ หวังว่ามันจะไม่มีการรวมกันเกิดขึ้นอย่างที่ผมคิดนะครับ เนื้อเรื่องหลักๆของ Rampage ก็คงมีประมาณนี้แหละนะครับ บางอันมันก็เกี่ยวเนื่องกัน บางอันมันก็ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกัน ส่วนใครที่ชอบนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ และยังไงเจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ